การชนะตน ไม่ใช่การไปสู้กับใคร แต่คือการหยุดสู้กับใจตัวเองก่อน ใจของคนเราถูกลากไปง่าย ทั้งจากคำพูด จากสถานการณ์ จากความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง สิ่งที่จะทำให้เราชนะใจตัวเองได้ ไม่ใช่ความดื้อ ไม่ใช่ความเกรี้ยวกราด แต่คือความสงบที่เกิดจากการรู้ตัว ความรู้ตัว คือการเห็นว่าใจเรากำลังเป็นอย่างไร โดยไม่รีบผลัก ไม่รีบดึง ไม่ต้องไปห้ามมัน เมื่อเรารู้ตัว ความสงบจะเกิดขึ้นช้าๆแบบธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องกดข่ม พอสงบได้ ใจจะเริ่มปล่อย และเมื่อปล่อยได้ ความว่างก็จะเกิดขึ้นเอง ความว่างที่ว่านี้ ไม่ใช่การนั่งให้ไม่มีความคิด แต่คือช่องว่างเล็กๆในใจ ที่อารมณ์เข้ามา แต่ไม่สามารถพาเราไหลไปได้ เหมือนประตูบ้านที่เปิดไว้ คนเดินผ่านได้ แต่ไม่ได้เข้ามานั่งอยู่ในบ้านเรา ตัวอย่างง่ายที่สุดคือเรื่องใกล้ตัว สมมุติว่า มีคนมาตะโกนด่าเราแรงๆ คำด่าเข้าหูเราแน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้เราเจ็บ ไม่ใช่เสียง แต่คือใจเราหยิบคำด่านั้นเข้ามาเก็บ ถ้าเรารู้ตัวทันทีที่ความร้อนเกิดขึ้น รู้ว่าอกมันแน่น รู้ว่าหน้าร้อนวูบ รู้ว่าอยากสวนกลับ เพียงรู้แบบนี้ เหมือนเราถอยออกมาหนึ่งก้าว เสียงด่ายังมี แต่ไม่ได้แทงใจเหมือนเดิม นี่คือการชนะตนด้วยความสงบ โดยไม่ต้องโต้กลับสักคำเดียว พอหยุดได้แบบนี้ ใจจะเกิดความว่างเล็กๆ เหมือนช่องว่างระหว่างฟ้ากับเมฆ เมื่อเมฆลอยไป ฟ้าก็ยังอยู่อย่างนั้น อีกตัวอย่างหนึ่ง เวลาคิดฟุ้ง คนส่วนมากจะรีบข่มความคิด ยิ่งข่มก็ยิ่งฟุ้ง แต่ถ้าหยุดนิดเดียว แล้วรู้ตัวว่าตอนนี้ฟุ้งนะ แค่รู้อย่างตรงไปตรงมา ความฟุ้งจะเบาลงเอง ความว่างก็ก่อขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่ว่างเพราะบังคับให้ว่าง แต่เป็นว่างเพราะปล่อยให้ความคิดไหลไป โดยไม่ต้องไปตาม เหมือนดูน้ำไหลในลำคลอง ไม่ต้องเอามือไปฟาดน้ำ ปล่อยให้มันไหล สุดท้ายมันก็ไหลผ่านไปเอง ความว่างที่แท้จริง คือการไม่ไปแบกสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าใจรู้ทันสิ่งที่เกิดบ่อยๆ ความสงบจะเริ่มยาวขึ้น ใจจะเริ่มไวต่อความจริงของชีวิตมากขึ้น เราจะเห็นว่า สิ่งที่มากระทบ ทุกแค่ชั่วคราว อารมณ์ขึ้นลง ไม่นานก็ดับ คนพูดจาแรงๆ เดี๋ยวเขาก็เงียบไป เหตุการณ์ที่หนัก พอผ่านคืนหนึ่ง ใจก็คลายลงเอง เมื่อเห็นความจริงแบบนี้เรื่อยๆ ใจจะยอมวาง ไม่ต้องบังคับให้วางเลย การวางนี้เอง ทำให้ความว่างเติบโตขึ้นในใจ จนบางครั้ง แม้มีเรื่องยุ่งวุ่นวาย ใจกลับนิ่ง เบา และกว้าง สุดท้ายเราจะรู้ว่า การชนะตน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เริ่มจากการสงบนิดเดียว ในวินาทีที่ใจเริ่มร้อน เพียงวินาทีนั้น เป็นเหมือนรอยแตกของเมฆดำที่เปิดให้แสงสว่างลอดเข้ามา และจากรอยแตกเล็กๆนี้เอง ความว่างจะขยาย ปัญญาจะเติบโต และชีวิตทั้งชีวิตจะเบาขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ ไม่ใช่ต้องเพ่งว่าง ไม่ต้องบังคับให้ว่าง แต่เป็นความว่างที่เกิดขึ้นเอง เพราะใจยอมเห็นความจริง โดยไม่แทรกแซงมัน นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือชนะความร้อนของใจ ด้วยความสงบที่อ่อนโยน แต่ทรงพลังที่สุด